หน้าอกของผู้หญิงเนี่ยทำไมไม่เท่ากัน หมายถึงว่าหน้าอกของตัวเราเองเนี่ยค่ะ สองข้างเนี่ยทำไมไม่เท่ากันผิดปกติหรือเปล่า
อ่าอ่าใช่ใช่ ไม่ค่ะปกติจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
ข้างที่เราถนัดกว่า มักจะมีขนาดใหญ่กว่าข้างที่เราไม่ค่อยถนัดค่ะ
อืม
มันก็อาจจะเป็นจากที่เราเคยเรียนมาเป็นทฤษฎีเรื่องของ
อื ม
use or disuse เนอะอะไรที่มันไม่ใช้อะไม่ได้ใช้บ่อยๆ
ค่ะ
ขนาดมันก็มักจะเล็กกว่าข้างที่เราแบบใช้บ่อยๆ หรือว่าทำงานบ่อยๆค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแต่ว่าถ้ามันต่างจนแบบคนละคับเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสูญเสียความมั่นใจอ่ะก็สามารถแบบผ่าตัดเสริมหน้าอกเพื่อให้สองข้างมันแบบสมดุลหรือว่าดู
แล้วค่ะ อืม
balance กันมากขึ้นได้เพื่อที่จะเสริมความมั่นใจของเราแต่ว่าในเรื่องของสุขภาพขนาดหน้าอกที่ต่างกันไม่ได้เป็นความผิดปกติอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเป็นพอตอนสาวแล้วมันโตเต็มที่มันได้แค่นั้นก็คือแค่นั้นแล้วทรงต่างๆมันก็ไม่เหมือนกันด้วยก็ถ้าไม่ได้ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจอ่ะก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรแต่ถ้าสมมติว่าปกติแล้วขนาดมันเท่ากันแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งข้างหนึ่งมันเริ่มโตกว่าอีกข้างหนึ่งอันนี้ต้องระวังแล้วอันนี้ต้องไปหาหมออาจจะมีติดเชื้อหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ
อืม <chuckles> อา ค่ะ อะ ก็เป็นเรื่องหน้าอกหน้าใจของคุณผู้หญิงเนาะ ก็ต้องดูแลกันไป แต่ว่าไม่เท่ากันนิดหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรหรอก คิ้วตาของคนเราบางทีก็ก็
ไม่เป็นไรธรรมดา
ก็ก็ดูไม่เท่ากันนะคะ
ใช่คิ้วสองค่ะหน้าของเราเวลาลองปิดหน้าครึ่งซีกอะซีกซ้ายกับซีกขวาค่ะพี่ต่างแล้วลองถ่ายรูปสิหน้าเราสอง
<chuckles> อาๆค่ะ อ๋อ
หาคนที่หน้าสองข้างมัน balance เท่ากันเป๊ะๆน้อยมากเลยนะคะก็ก็ไม่เท่ากัน
อืม
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้